พี่น้อง
มาตอน
เห็นน่ะ หน่อไม้เมียนว่าสิเอามาแกงแลงว่ะ
น่าทับ
รถมา
หยังเอาลูก
ผัดมาผัดว่ามันขึ้นแฮวบ่เฮ้ย
แม่น
ลง ลงหัวบ่เพาะ
โลดหาหยัง
หาหน่อไม้
โอ้ยคน
มามามา
ไม่
เอาไปใส่คู่น้ำพอลูก
อุ้ยไม่ อุ้ยมาที่
มา
ไปย่างลูก ผู้ เด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิดแล้วลูกเบิดแล้วกระทีมลูก จิมาขุดกระปูไปใส่แกงหน่อไม้นำบัดนี้
มาเยื่องเห็นปลาคออยู่เด้น่ะเดี๋ยวมันมืดแล้วเนาะ บ่ได้เอายังอยู่
มื้ออื่นลงมาจูบมาโลดเฮ้ย
ที่มีปลาอยู่
เพราะบางเนี่ยงัวน่ะ
บ่เปื้อนน้ำมันไปสิ
โอ้ยดำละลิด แล้วลงมาจูบโลด ใครกลัวซีน ลาละ ภายใต้น้ำมันเบิดบ่เฮ้ย
เด็ดนะ พอพอพอ นี่ต้องพูดนี่ได้นี่
ขุดอีปูไปใส่แกงหน่อไม้
โอ้ย ไปปนนะ ได้ประดำมาคุยบ่ได้ บ่ได้
นี่เคยไปเห็นเป็นตึกกับน้องเฮานะแห่งไกล
โอ้ บ่แม่นน้องเฮา
มันว่าจั่งใด
ไปตึกมันกว้างน้องหมอมันได้สิได้บ่
แม่จะมาทำเด้
เอาห้ามบ่ลงมา สบายดีพี่น้อง ฮอดฤดูขุดปูขุดกบเลยพี่น้อง
นี่ขอยว่าผูกมันกินมันยังสิได้อิ่มกว่าเฮ้ย
ยาเขาแล้วเขาจะคอยกันเลย
ปล่อยแล้วมันสุรวดบ่แม่นหยังดอก
แต่ยามมีโอกาสสิ มีกบยากพี่น้องเอ้ยดินมันยังเปียกแห้งแถวไฮ่นาก็ยังมีน้ำอยู่
เห็นหูมันขุด
แม่น บ่มีการแย่ เลิกอย่างเดียวนะ
ยับเข้าออกได้กว่าบักหลากันได้ป้าเป็นหม่งคืออยู่เด้อเฮ้ย
บ่มีหม่งคือก็บ่มี มีแต่ปูนั่นแหละ กบน่ะบ่มีเพราะว่ามันยังบ่ขาวมันยังเปียกแห้ง แต่กะปูน่ะพอ
ได้บ่พี่ยิน
ได้อีกทีเด้
โอ้ปู ปู
เปื้อนหมด
แล้วก็ไปล้าง
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่ คือกะปูนี่
พี่นะเพาะหาขุดฮูได้มันเป็นตากบนี่
เอาแบบนั้นบ่ ไปซะ มาย่างมาลูกเบิ่งได้
นั่นน่ะน้ำมา
ดูดู
นั่นน่ะ
อย่าไปหาโจกหำ มึงรู้สิ โจกโลด
มันบ่ได้ญาติ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ งัวปลาดำ งูอันลูก งูกะปู
ได้อยู่สูงฟ้า โดยมาพี่ก่อนลูก
ตัวนี้
เออปลาไปก่อนตัวน่ะ
ที่โดนผ่าเป็นหาปีกันนะปู อบ
<laughs> ชอบ
ปูอบ
เบิ่งหูตัน โดย โอ้หูน้อยไว้ให้เขากบเขาซะ มา
อุ้ยอุ้ยยิงตัวนี้มา
อย่าโต เบิ่งมาบ่สิ
จนได้ลบหามันเนาะ
ยับ
จนได้ลบหามัน ยืนเมาอยู่ห่างบ่ไป
มองโยนลงไปนี่ ออกก้ามาเลย
พี่
เออแถวนี้พร้อมเห็นบ่นี่ก้าเข่าออกเต็มเลย
ห้องฝนตกเนาะมันก็แตกเงาะ
มาพอ
อย่าบอกเสียมทางหัวนะลูก
อย่าไป อย่าไป
กินน้ำแน่
กินน้ำในแม่เอ้ย
ตัวยิงตัวบ่
อ่ะเนี่ย
มีอบมันเอาอ่ะ
โดย มาพอสิขุดให้มา ป้าพอ
ตัวซักจะสางเดือนมา นี่หูนี่งามอยู่เลย
นั่นแน่ นั่นนี่
มาห้ามลืมสบายดีปะลุงได้
นั่น
สบายดีปะลุงก่อนแม่จังสิบอก
นี่นี่บ่แม่ มีโอมีโอบ่
เออเป็นตามีอยู่เด้อเฮ้ยตัว โอ้ยมือน้อยๆมันนะ เบิ่ง
มีโอบ่
คอยสิคุดหูนี่
นี่
เอาให้สิ
เอาเฮ้ย
ให้ขุดตามใจชอบเลย
ยังออกละ ยังออกแม่สิคุดก๊อบนี่
อ่ะก็ดูนี่ เอาตัวมา น้ำจบ น้ำจับเอ็นบริหารโดด
ยังออกลูกบักคำนะ
อีแม่มินปู ปู ปูตัวน้อยเลย
นอนหนีบเด้อ
ปูปูน้อย
โอ้ย
ถึงเลยเอาก็ดีตัว
กินปูเด้
โอ้โห บริยานหนีบจักดี
ปูตัวน้อย
น้อยบ่ลูก
เอาเลยแม่มันดูนี่
ว้าวเป็นแท้
แม่มันนี่ปูนี่ปู
ๆดู
ปูน้ำเอาเร็ว
หามาเอาเองอีกบ่
บ่ได้นั่นด้วย
บ่เห็นหยังเลย เอ้า
แค่ยาวนะน้ำบกเลย
ไฮ่นานะ เออบกหมดแล้ว ไป
ไปทางหน้าเฮา ไป มาพี้
มันจับได้แล้ว
โดย พี้ มาทางนี้
ปูน้อย
โดยลูก โดย ไป ไปทางนี้
บ่เล่นนั้นเนาะ
โดย โดย
อย่าปะน้ำติ
อย่าไปปะหำติ มันบ่ได้ มันหิวน้ำบ่จัก กะอย่ามัน
มันบ่ได้กินน้ำบ่ดอก งัวน่ะ ข้อยบอกแล้วอย่าปล่อย
รักงัวให้ผูก รักลูกให้ตี
แม่มันไหน ปูน้อย แม่มัน
<laughs> ฮอดเฮือนพู้นแล้ว
ขึ้นไปเล็มหญ้า
ขึ้น ว่าถ้ามีหญ้าเนี่ยมันบ่อยากกินเนาะ คือของป้าดำลาวผูกไว้โลดแล้ว ตุ้ยอลุเอเลีย ได้เท่าใดข้าวป้าดำปีนี้
ลุกปานพระสิมีเด้อ
60 ปลาย ทั้งหมดน่ะได๋ เว้าลูกข้าวปีนี้นะ ฮวงใหญ่อยู่แต่มันบ่แตกกกแตกกอข้าวดอนี่ ปีหน้าลาวก็เลยสิเปลี่ยนข้าว
หล่าเอ้ย มันไปหาข้าวเขาเด้
ไปแม่ ไปแม่
ไส มีกบบ่ ฮะ ลูกกบ
โดย โดย ไวๆ ไวๆ มันสิไปเข้าเขาเฮ้ย ไปผูกไว้โลด
แม่ตัวนั้น แม่ตัวนั้น ตัวนั้น
แม่ขุดกบ แม่ขุดกบ
รถตาบ่มา นั่น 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 ปูโล
คันเฮาเอาแนวแหย่นะ ใจออกพี่น้องเอ้ย มันเลิก ไคแต่ว่าขุดโลด โอ้ย ฮูบ่คือ คันแม่นขุดกบกะน้อยลงเรื่อย
อยู่ไหน
บ่มีซ้ำลูก
บ่มี
เด้ มันกะอยู่อยู่ มันก็ได้กะปูสองโต ไคแต่มาไต่เอา ขึ้นมาทางคันนาพี้ลูก เป็นหยัง อย่าแล่น อย่าแล่น ล้ม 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 ล้ม
ฮูงาม
กบหนังแข็ง
แค่ไปเบิ่งน้ำ มันเลิกปานใด มื้ออื่นแล้วลงมาดูดกิน
บ่กินเลยบ่ น้ำตรงไหน กินได้เหรอ
<laughs>
น้อย
กินปู
เออกินแน่ใหญ่พวกแม่เมื่อตะกี้จ้ำ
บ่มอ แม่โดนน้ำเด้
จับแม่
แม่บ่ แม่บ่
นี่มาแล้วกูก็
คันแล้วแล้วก็เรียกคือยามแล้งโลดได๋เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่
กินอันเลย
ข้าวก็ป่งกู้หมดแล้ว ไผมาเป่งมาอัดน้ำให้นี่ ป้าดำบ่ ย่านมันลงข้าวเพิ่น
หม้อหนึ่งยังอยู่พี่หม้อ
เบิ่งคนละอย่างเลย
โอ้ยังหลายเติบเนาะเนาะ
หลายเติบ
บ่มี
มันยังอยู่แถวไฮ่นาอยู่
อีโบ อีซีโบ
ไปไปไป
อีโบอีซีโบ ไม่โดนอัน
ปลาน่ะมีอยู่แล้วตัวเนาะ มื้อนี้แก้มลงมากันจับปลากระเป๋าเด้
มาดูดเอาเหรอ ดูดกินนะ
ตอนเช้า ตอนเช้าเย็น
แกะขี้ตมแต่มือพ่อออก
อะไรนี่
หมดแล้ว
อะไร
แหวน
แหวนเอามา
มันเอาออกบ่ได้ลูก หมดแล้วขี้ตมน่ะ
นั่น
ไปพอก่อนปะ หมดแล้วจั่งไปล้างปะ
เย้
มันหมดแล้ว
นั่น
พอก่อน ไปเอากบนำแม่ก่อนปะ พอบ่
จิบ่ กินจิบ่ได้
บ่ได้กะถ้าพ่อสิไปล้างเองไป เร็วๆ ไปบัดนี้ ไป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  แม่ถ่าเลยนะ
ตัวอบมากิน
โดย
ตัวอบ
โดย ไปขุดอบ ขุดอบ โอ้ย บ่ลงทางนั้นดอก ไปทางคันนานี่
กันนะ
โดย ลุก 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 แม่ตาเขียวมาเลยนะ ว้าย ไวๆ
นี่นั่น